อ่าทำไมเขาเรียกว่าผาหำหด
คนว่ารูปลักษณ์คล้ายๆเลยค่ะ
รูปลักษณ์คล้ายๆอะไรนะฮะ
คน คล้ายๆหำหด
<laughs> ทำไมเขาเรียกว่าหาผาหำหด
<laughs> บ่รู้คือกันค่ะ <laughs> มันมันเมื่อย <laughs> ก็เลยหด
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ผมโทนี่ปลัดรบพิเศษครับ วันนี้ก็มาโดยรถ Lamborghini คันนี้แหละฮะ พร้อมคนละขับนะครับ นำเข้าจากฝรั่งเศสนะฮะ พร้อมกับทีมงานปกครองจังหวัดชัยภูมิครับ นำโดยท่าน กัจจรัตน์ เอียดทองใสนะฮะ ท่านปลัดจังหวัดชัยภูมิฮะ แล้วก็ลูกพี่ผมนะฮะ ป้องกันจังหวัดชัยภูมิพร้อมทีมงานครับ มาที่ตอนนี้อยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ บริเวณที่เขาเรียกว่าภูหยวกนะครับ เพื่อที่จะ ไปตามรอยหรือว่าหาคำตอบเมื่อกี้นี่แหละครับ ก็คือว่า ทำไมถึงเรียกว่า ผาหำหด และมีอะไรที่เป็นไฮไลท์อยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้ทีมงานของเรานะครับ โดยผมปลัดรบพิเศษนะครับ ก็จะ ไปกับคณะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เพื่อที่จะหาข้อดีแล้วก็หาข้อเด่นของภูเขาแห่งนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
หัวหน้า การดูแลอะไรก็เพิ่มขึ้น ออกไปเท่าที่จำเป็นเนี่ย ไม้ค่ะไม้
ขีดรอบไม้ค่ะ
อืมอืมไม่ใช่ไม้เคาะระฆังนะ
ค่ะ
ไอเอกนี่คนที่ไหนวะ ฮะคนที่ไหน
ครับนายครับ ผมคนโคราชครับนาย
โคราช
ครับ
รู้จักรู้จัก หลวงพ่อพิมพาป่ะ
โอ้ไม่รู้จักเลยครับนายครับ
อ้าวเป็นยังที่มารู้จักหลวงพ่อพิมพา
ไม่ไม่ไม่ใช่สายวัดครับ <laughs> ไม่ใช่สายวัดครับ
ไม่ใช่สายวัดนะ
ครับ
ไอ้ไหน อ่าอ่า เขาเรียกวัดบันไดหิน บันไดหินเนี่ยใหญ่กว่านี้ แต่ข้างบนก็เป็นพระพุทธรูป พระอัฏฐารสพระพุทธรูปยืนสมัยสุโขทัย
เขาชื่อบันไดหินเพราะว่ามีบันไดหินอยู่แล้ว
สะพานหินสะพานหินโทษที
คนทำ
ก็คนทำเนี่ยแหละคนสมัยสุโขทัยเนี่ยทำไว้
อ๋อค่ะ
แต่หินนี่มันเป็นหินธรรมชาติ แบบ แบบเอพนังกั้นดินวัดหลวงปู่จี เอามา มานั่งหอบก่อน มาดูต้นไม้เนี่ย เอามาดิ มา มานั่ง เออจะได้เซาเหนื่อย ไอ้แตงกวานี่คนที่ไหน
ชัยวัฒน์ค่ะชื่อจริงเอาชื่อจริงตอนนี้กำลังเรียนจะออกชัยวัฒน์ค่ะ
โคราช ไม่ได้ไม่ต้องบอกชื่อจริงหรอก
ค่ะ
เดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวไปถามที่หลัง เออ ถ้าไม่ได้เนี่ยต่อให้รู้ยังไงก็ไม่ได้
ได้อยู่แล้ว
เออ เอามาต้นผู้ช่วย ผู้ช่วยผู้ช่วยมา ถ้ามีแหงก็ย่างแซงไปรอด
ซ้อมตกเข่าแล้วนะ
จับประแดกบอง
อ้าวพี่โทนี่ไปถึงยอดแล้วใช่ไหม
ยังยัง
ยังไม่ลงช้าอีก ชิวๆ เออชิวๆ
คุณแม่มาบ่อยไหมครับ
บอกค่ะเพิ่งขึ้นมาจ้ะ
เพิ่งขึ้นมา
จ้ะ
ทำไมเขาเรียกว่าหาผาหำหด
บ่รู้คือกันค่ะ มันมันเมื่อย ก็เลยหด
มามามาบ่อยไหมครับคุณแม่ครับ
พวกหมาคือกันค่ะ
เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรก
ค่ะ
อ่าทำไมเขาเรียกว่าผาหำหด
คนมารูปลักษณ์คล้ายๆเลยค่ะ
รูปลักษณ์คล้ายๆอะไรนะฮะ
คล้ายๆหำหด เขาถามว่าเปียกเขาหำหดมาตอบดูอบตเจ้าแล้วเร็ว
อ่าอ่า
เอาอบตก็พยา
ทำไมถึงเรียกว่าผาหำหดครับ
อ๋อคนคนขึ้นมา มาชมดูวิวนี้เขากลัวความสูงหำเขาเลยหดค่ะ
หำก็เลยตกใจเลยดิ จ้าลูก
มาทำเช็คแดมหน่อยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ เอาแม็ก ไปทำคอนเทนต์ ทำทำฝาย
ตอนนี้ไม่มีอารมณ์ทำอะไร
ทำจิตอาสา
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีอารมณ์ทำอะไร
เห็นเลยว่าเนี่ยเอ่อตามธรรมชาติมันเป็นอย่างเงี้ย อืม น้ำมันจะได้ ชะลอการไหลชะลอชะลอการพังทลาย แล้วก็มีการซับน้ำเป็นระยะระยะระยะเนี่ย เราเราไม่แปลกใจนะว่ามันทำสี่พันห้าพันฝายได้ไงนะ ก็มันทำไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆมันก็ได้
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวช่วยกันคนละก้อน
คอนเทนต์แล้วหนึ่งคอนเทนต์
อ่า
อ่านี่เลย เอานี่ไงเขาทำไม่จริงเนี่ย
นี่คือฝายที่ชาวบ้าน ได้ร่วมกันสร้างไว้เป็นฝายชะลอน้ำใช่ไหมครับท่านผู้ว่าครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นดูดูจากลักษณะแล้วเนี่ย เนื่องจากว่ามีการเรียงหินแล้วก็มีการใช้คอนกรีตมายาแนว ก็คิดว่าน่าจะเป็นฝายชะลอน้ำ นะที่ ชาวบ้านหรือว่าทางป่าไม้หรือว่าอุทยานเนี่ยได้ช่วยกันกันทำก่อนหน้านี้ แล้วก็ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าฝนตกนะฮะแล้วก็ตรงหน้าผมเนี่ย ก็จะมีน้ำขังอยู่ ก็แสดงว่าการที่เราทำฝายแมวเป็นระยะระยะตลอดการไหลของน้ำเนี่ยก็จะเป็นการช่วยการชะลอน้ำ ทำให้ลดในเรื่องของ น้ำท่วมแล้วก็ยังเป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนป่านะเพราะว่าน้ำที่ชะลออยู่เนี่ยนะก็จะกระจายไปตาม ผืนดิน นะแล้วก็ทำให้ต้นไม้ในบริเวณนี้ มีความเขียวขจีแล้วก็มีความร่มรื่นนะก็อยากให้ พี่น้องนะฮะร่วมกับทางป่าไม้ร่วมกับทาง อุทยานนะฮะในการช่วยกันทำฝายแมวในในพื้นที่ ให้เยอะๆนะฮะเพื่อที่จะให้จังหวัดชัยภูมิของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็จะเก็บความอุดมสมบูรณ์เนี่ยไปได้จนถึงหน้าหนาวแล้วก็หน้าแล้ง ก็จะได้เป็นเป็นเรื่องของการลดการเกิดไฟป่าแล้วก็ลดในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า
ตอนนี้ เดินทางได้สองชั่วโมงครับ เริ่มตาลาย นึกว่าคนนั่งสมาธิอยู่บนโขดหิน ที่ไหนได้นี่คือ ต้นไม้
ครับที่เห็นนี่ก็ เป็นห้องน้ำสำหรับ นักเดินทางนะฮะมีการ ก่อด้วยหิน แล้วก็มี โถส้วมมีส้วมซึม ดูใน ถังน้ำเนี่ยนะฮะ ก็มีน้ำเต็มนะฮะต้องขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้ที่มาเตรียมความพร้อมสำหรับ การเดินทางนะฮะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการเดินทางในครั้งนี้พอสมควร
ท่านนายอำเภอครับ กิจกรรมที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย เป็นโครงการที่เราทำตั้งแต่ตอนไหนครับท่าน
อ๋อ ใช่ อันนี้ทำประมาณสามปีแล้วฮะโครงการฝายชะลอน้ำ นะฮะอ่าเพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ป่านะ
ครับ
ทำมาสามปีของภูเขียวก็น่าจะเกือบร้อยฝายตอนนั้น กระจายมา ก็ก็เห็นได้ชัดว่า จุดที่มีน้ำ ป่าก็ ก็ชัดเจนนะครับว่าฝายชะลอน้ำเล็กๆช่วยได้ ช่วยได้ นะครับ
ครับ ในอนาคตเรา กับเรามีแนวทางในการบูรณาการกับหน่วยงานทุกหน่วยงานในพื้นที่อำเภอของเราเนี่ยในการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ครับอย่างไรบ้างครับท่าน
จริงๆพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ อ่า เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญที่เขาเรียกชาวบ้านเรียกว่าผาหำหดนะผาหำหดมันเป็นจุดชมวิวที่สวยงามจะมองเห็นเขาเรียกว่า มองเห็นมุมมองรอบ รอบรอบร้อยเกินร้อยแปดสิบองศา นะครับเห็นหนองบัวแดงเกษตรภูเขียว บ้านแท่นนะชุมแพเห็นเห็นหมด นะครับเพราะนั้นถ้า เป็นการท่องเที่ยววันเดียวเนี่ยทริปวันเดียวขึ้นมากลับได้ทั้งออกกำลังกาย ได้ทั้งมาเที่ยวพักผ่อนในทริปแล้วก็จะเหมาะนะครับแต่ถ้าอยากมาไกลหน่อยก็ไปทางธาตุทองก็ได้นะครับ ใช้รถขึ้นมาได้นะครับแต่ถ้าชอบความท้าทาย สามกิโลกว่าๆเดินขึ้นแป๊บเดียวนะฮะออกกำลังกาย นะขึ้นไปพิสูจน์ว่าผาหำหด มันหดจริงไหมครับนะฮะ <laughs>
ขึ้นได้กี่ทางนะคุณแม่
ได้ ทางวันพาดก็ขึ้นได้ค่ะทางรถอันนี้ทางเดินค่ะ
อ๋อทำไมไม่มาทางรถอะครับ
เพิ่นว่าให้เขาออกกำลังกาย เดินป่าค่ะเพื่อให้เขาเดินป่า
ตอนนี้มาถึงแล้วครับ ทุกคน เราเพิ่งผ่าน ผาแรกครับ ตอนนี้กำลัง จะเดินทางต่อไปที่ ผาหำหดนะครับ นี่ก็ เดินทางเลียบหน้าผามา นี่ฮะ อ้าว ตอนนี้สมาชิกของเรา บางส่วนก็ กำลังเพลิดเพลิน กับการถ่ายรูปนะครับบรรยากาศดีมากนะฮะ สวยนะครับ ว้าวนี่ก็หน้าผานะฮะ เดินเลียบหน้าผามา ว้าว ตอนนี้เราอยู่จุดไหนนะครับคุณพ่อครับ
เขาว่าผาหำหด
อันนี้คือโดยรวมก็คือผาหำหด เอออำเภอภูเขียวอยู่ทางไหนนะฮะ ภูเขียว อ่า ฝั่งไหนนะฮะ ฝั่งไหนเกษตร เกษตรสมบูรณ์ อ๋อจะออกไปนู้น อ๋อคือข้ามเขาไปก็คือเกษตรใช่ไหมฮะ โอ้ ว้าว ระวังตกนะครับ เย้
นะหมอกมายังเนี่ย
บรรยากาศเป็นไงครับท่านผู้ว่าครับ
ก็ข้างบนนี้ได้เห็น บรรยากาศของอำเภอ ภูเขียว หลายตำบล นะฮะ แล้วก็เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ก็จะเห็นว่าพื้นข้างล่างเนี่ยนะฮะก็ เต็มไปด้วย ไร่อ้อยนาข้าวนะฮะแล้วก็มองไปไกลๆก็เห็น หนองน้ำนะหลายหลายแห่งนะฮะก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นชุมชน ที่พี่น้องตั้ง ถิ่นฐานกันอยู่ ตอนนี้จุดที่ผมนั่งอยู่เนี่ยนะฮะหมอกกำลังเคลื่อนเคลื่อนตัวเข้ามา นะก็สัมผัสได้ถึง ความเย็นของอากาศนะฮะขณะนี้นี่เวลาโหเที่ยงตรงพอดีเลย นะฮะแต่อากาศข้างบนนี่ไม่ร้อนนะฮะแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะฮะว่า ข้างบนนี้จะ มีหมอก นะหรือว่าอาจจะต้องเรียกว่าเมฆนะฮะ ครับก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะฮะเป็นหนึ่งประสบการณ์ ของการที่ เดินขึ้นมา ข้างบนเนี่ยนะฮะก็ จริงๆก็ทราบว่าสามารถขึ้นมาโดยทางรถยนต์ได้นะฮะแต่ว่าก็ อาจจะไม่ได้สัมผัสกับ การเดินทางด้วยด้วยเท้านะฮะ ก็จุดแรกๆเนี่ย ก็ทางพื้นที่เขาก็ มีทางเดินที่คนรุ่นก่อนๆเนี่ย ก็เตรียมไว้ให้หรือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งนะฮะในการที่จะให้เราได้ทดสอบ กำลังใจนะฮะอาจจะเหนื่อยนะแต่ผมว่า ไม่เกินความสามารถของเราที่เราจะ ขึ้นมาได้ แล้วก็คุ้มนะฮะกับการที่ขึ้นมาข้างบนแล้วได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ สวยงาม
ครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ มีความสุขนะฮะก็ขออนุญาตเดินทาง ไปกินข้าวนะฮะก่อนกินข้าวก็นี่เรามาฉลองความสำเร็จด้วย น้ำดื่มนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดหัวใจนะฮะเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมโทนี่ปลัดรบพิเศษครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ